สวัสดีครับผมรุ่งโรจน์มานะครับคลิปนี้จะมาสอนวิธีเย็บพันขอบนะครับ พันขอบหรือร้อยขอบนะครับขอบตรงนี้นะครับซึ่งมันแตกด้านในนะครับ มันแตกด้านในติดกาวแล้วก็เย็บพันขอบนะครับวิธีเย็บก็ทำอย่างนี้นะใช้ด้ายเบอร์9ครับสีน้ำตาลนะครับสีให้มันเหมือนกันอย่างนี้ครับก่อนจะเย็บต้องใช้ขี้ผึ้งนะครับขี้ผึ้งแท้ๆเลยนะครับ รูดได้เพื่อไม่ให้มันแตกนะครับ รูดไปเลยนะครับ นี่นะครับ ใช้อย่างเงี้ยใช้ขี้ผึ้งรูดเข้าไปเลยนะครับรูดให้มันเหนียวแล้วรูดหลายๆรอบนะครับทำอย่างนี้นะครับ ทำนี้ครับ รูดหลายๆรอบครับอันนี้เขาเรียกว่าขี้ผึ้งแท้ๆเลยนะครับเป็นรังเม้มนะครับ ที่ผมไปเตียวเองนะครับ กินหัวน้ำมันเสร็จกินน้ำมันเสร็จแล้วก็เอาตรงที่มันอยู่ตรงน้ำมันอยู่นะครับเอามาอย่างนี้นะครับ เอามาปั้นปั้นปั้นสดๆเลยนะครับถ้าช่างมือใหม่หาไม่ได้ก็ไปซื้อยางสนครับตามร้านอุปกรณ์ขายรองเท้าครับมันจะมีขายแต่ไม่ใช่อย่างนี้นะครับเขาเรียกว่ายางสนแต่นั้นมันจะแตกง่ายนะครับแต่อย่างนี้มันเหนียวมันจะไม่แตกนะครับถึงอากาศหนาวยังไงมันก็ไม่แตกนะครับ วิธีเย็บก็ทำอย่างนี้นะครับใช้ด้ายเบอร์9นะครับ เข็มก็ต้องขนาดเดียวกับได้นะครับวิธีเย็บก็ทำอย่างนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่นี้นะครับ เริ่มตั้งแต่นี้ครับแทงเข้าไปนะครับ แทงเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็สอดเข็มสอดด้ายเข้ามาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว โอ้มันยุ่งหน่อยนะเดี๋ยว ครับจับเข็มแล้วเกี่ยวด้ายขึ้นมา สำหรับมือใหม่ก็เผื่อไว้ยาวๆหน่อยนะครับ เผื่อไว้ยาวๆหน่อยนะครับ ทำอย่างนี้นะครับเข็มแรกทำอย่างนี้นะครับแทงเข้าไปทะลุข้างในด้านในนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มัดอย่างนี้นะครับ มัดอย่างนี้ มัดอย่างนี้ให้ปมมันแนบติดตรงนี้นะครับตรงไหนนี้นะครับนี่นะครับ มัดสองรอบนะครับ มัดสองรอบ เสร็จแล้วก็มัดที่สองรอบอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็เย็บอย่างนี้นะครับ ทำมันตรงๆหน่อยนะครับเย็บเข้าไปก็ความที่ห่างก็พอประมาณนะครับ แทงเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาไอ้เส้นตรงนี้นะครับเส้นสั้นนี้นะครับไม่ใช่เส้นยาวนะครับเส้นซับคล้องได้อย่างนี้นะครับ จับอย่างนี้นะครับจับอย่างนี้นะครับจับอย่างนี้คล้องได้ขึ้นมาปุ๊บ มือเราก็ต้องทำห่วงนี้ไว้นะครับเสร็จแล้วก็เอาปลายตรงนี้นะครับสอดห่วงตรงนี้ดีนะครับ สอดห่วงอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ ดึงอย่างนี้ลงนะครับ ดึงอย่างนี้นะครับนี่นะครับดึงลงอย่างนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับดูนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับมันเขาทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ รูที่สองเราก็แทงไปอีกครับความที่ห่างก็พอประมาณนะครับ แทงเข้าไปนะครับ จับได้อย่างนี้นะครับ จับได้อย่างนี้เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม ทำไปปุ๊บแล้วทำอย่างนี้นะครับ ดึงเข้าไปแล้วเหลือห่วงอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาด้ายตรงนี้นะครับตรงนี้สอดห่วงเข้าไปนะครับ สอดห่วงเข้าไปแล้วก็ดึงอย่างนี้นะครับดึงลงอย่างนี้นะครับ นี่นะครับดึงลงไปอย่างนี้ครับปุ๊บ ดึงลงไปอย่างนี้ เสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ความที่ห่างก็พอประมาณนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ดึงเข้าไป ทำเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆสอดห่วงเหมือนเดิม ดึงปมให้มีดึงปมตรงนี้สอดเข้าไปดึงลงอย่างนี้นะครับดึงลงมาอย่างนี้ครับปั๊บ เสร็จแล้วมันจะเป็นแนวอย่างนี้นะครับ นี่นะครับมันจะเป็นแนวอย่างนี้เลยนะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปจนกว่ามันจะ สุดที่เราต้องการ ครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เขาเรียกว่าเย็บพันขอบไม่ให้ขอบมันแตกคือขอบมันแตกอยู่แล้วนะครับ เพราะรองเท้ามันเป็นรองเท้ามือสองช่างเขาต้องการให้เย็บแบบนี้ ก็เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมสอดห่วงตรงนี้เข้าไป อย่างนี้นะครับ ดึงให้ตึงหน่อยนะดึงให้ตึงหน่อย เสร็จแล้วก็ เย็บปกตินะครับที่ห่างก็พอสมควร ดึงอย่างนี้นะครับ ดึงลงอย่างนี้แล้วก็เข็มกลับไป ดึงลงอย่างนี้นะ ปุ๊บ เสร็จแล้วก็ เริ่มรู้ใหม่อีก เริ่มรู้ใหม่เข้าไปอีกนะครับ
มีลงไปนอนอยู่
สอดเข้าไปแล้วก็ดึงลงอย่างนี้
กับเขาอ่ะหมายถึงว่า เอาขวาไปจับ
ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
มันหนามันแห้งไง
ดึงอย่างนี้ลงมาอีก อีกเข็มหนึ่งพอดีนะครับ นี่นะครับอันนี้เข็มสุดท้ายเข็มสุดท้ายก็ทำอย่างนี้นะครับเราได้อย่างนี้นะครับสอดเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ดึง สอดห่วงตรงนี้นะ แล้วก็ดึงลงมาอย่างนี้ ปุ๊บ เสร็จแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่นะครับเป็นลักษณะนี้เวลามัดมัดอย่างนี้นะครับ เอาเข็มสอดได้นะนี่นะครับ สอดได้ด้านใน สอดตัวนี้นะครับนี่นะครับสอดตัวนี้นะครับ สอดเข้าไปแล้วก็ดึง แล้วก็ดึงเส้นนี้ออกมาปุ๊บ เสร็จแล้วก็ดึงให้ตึง ดึงให้ตึงครับ
สายตลอดสายแล้วก็
ทำสองรอบนะครับสอดด้านในนี่นะครับ สอดด้านในนี่ดึงสองรอบ
เลงอยู่แล้วมันหนีตีจอจาก
อ่า
เออมันจอจากตัวเมา
ดึงสองรอบปุ๊บ พอเสร็จแล้วเราก็แทงรูเนี่ยนะครับรูเดิมเนี่ยนะครับแทงรูเดิมเอาคม เอาขอเข็มลงนะครับอย่างไรขึ้น คว่ำเข็มขอเข็มลงแล้วก็ดึงอย่างนี้นะครับ ดึงเข้ามาดึงเข้าไปดึงเข้าไปดึงให้ตึงนะครับ พอตึงเสร็จแล้วเราก็ตัด เหลือเสร็จนิดหน่อยนะครับเสร็จแล้วก็เอาไฟแช็กลน ไฟแช็กลนอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มือแตะๆเข้าไปปุ๊บแค่นี้ก็สำเร็จนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับพอดีเราอันนี้มัดก่อนแล้วใช่ไหมเราก็ดึงเส้นนี้นะครับแทงรูเก่านี้นะครับหงายขอเข็มลงนะครับอย่างหงายขึ้น หงายลงเพื่อไม่ให้เวลาดึงเพื่อไม่ให้มันเกี่ยวได้ด้านในนะครับดึงอย่างนี้นะครับ ดึงอย่างนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ตัดเส้นตรงที่มันตึงนี่นะครับ ตัดนิดเดียวนะครับให้เหลือเศษหน่อย เสร็จแล้วเราก็ มาลนตรงนี้นิดหนึ่งครับมาชักลนเข้าไปปุ๊บเสร็จแล้วก็มือแตะเข้าไปครับ เสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นอย่างนี้เลยด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ครับเสร็จแล้วทั้งคู่นะครับ ออกมาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับครับ ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม